สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมา ขึ้นบทที่สองนะครับบทที่สองที่ชื่อว่าการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอ่าการเขียนโปรแกรมนะครับในภาษา Python นะครับ ภาษา Python คืออะไรนะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมา อ่าเรียนรู้ก่อนนะครับว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยคืออะไรนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็คือเป็นกระบวนการ กระบวนการก็คือขั้นตอนการทำงานนะครับ กระบวนการกระบวนคำว่ากระบวนการก็คือขั้นตอนการทำงานนะครับ โดยที่ไหมครับใช้คอมพิวเตอร์เพื่อกำหนด โครงสร้างนะครับของข้อมูลและกำหนดขั้นตอนวิธีเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ที่เราทำไมครับได้ออกแบบไว้แล้วนะครับ นะอันนี้จะเรียกว่าคือการเขียนโปรแกรมนะครับการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องมีเรื่องกระบวนการต้องมีขั้นตอนวิธีขั้นตอนขั้นตอนที่เราออกแบบออกมาแล้วอ่ะนะ ในการใช่ไหมครับในการแก้ปัญหานะครับ ที่เราได้ออกแบบไว้ นะ สำหรับการเขียนโปรแกรมเนี่ยหรือการพัฒนาโปรแกรม ของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับหนึ่งก็จะเป็นการวิเคราะห์งานนะครับสอง การเขียนผังงานโปรแกรมนะครับสามการเขียนโปรแกรมก็คือโค้ดต่างๆนะจะเป็นรูปแบบของบล็อกก็ได้ หรือรูปแบบของที่เป็นข้อความก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นการทดสอบนะครับ เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วก็ทดสอบเอาไปใช้งานนะครับ และสุดท้ายก็คือเราก็ทำการทำไมครับ จัดทำเป็นคู่มือเอกสารประกอบก็คือคู่มือของโปรแกรมนั้นนะครับ อ่าต่อมานะครับการเขียนผังงานคืออะไรนะครับ การเขียนผังงานหรือว่า flowchart นะครับ การเขียนผังงานเนี่ยก็คือเป็นแผนภาพนะที่มีการใช้สัญลักษณ์นะครับ รูปภาพ ลูกศรนะครับ ที่แสดงถึง ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม นะ อ่าหรือ อ่ายังไงหรือระบบนะครับทีละขั้นตอนนะรวมไปถึงทิศทางนะครับ การไหลของข้อมูลนะครับ ตั้งแต่แรกจนถึงผลลัพธ์ตามที่ต้องการเอาไว้นะครับ อันนี้คือความหมายของการเขียนผังงานนะครับ ซึ่งผังงานเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะเยอะกว่านี้นะครับสัญลักษณ์รูปพวกนี้จะมีเยอะกว่านี้ อ่ามันจะมี ที่ใช้หลักๆเนี่ยที่เราใช้บ่อยมากเลยครับ จะมีประมาณหกถึงเจ็ด นะครับหกถึงเจ็ดรูปในนี้นะครับ แต่ในเนี้ยสัญลักษณ์เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับตัวที่เป็นสีเหลืองสีเขียวสีชมพูเนี่ยไอ้พวกสีนี้ไม่คือไม่เกี่ยวนะพวกสีคือจะเป็นสีอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ จะต้องรูปร่างรูปทรงเนี่ยจะต้องเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ความหมายก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ เช่นลักษณะแรกเนี่ย อันเนี้ยทุกผังงานต้องมีนะครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบของโปรแกรมนะครับ สำหรับรูปนี้นะคล้ายๆวงรีนะครับคล้ายๆวงรีนะ อันที่สองคือลูกศรนะครับลูกศรแสดงถึงทิศทางนะครับ อันที่สามสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะหมายถึงการปฏิบัติการหรือว่าการประมวลผลนะครับประมวล นะจะเป็นการประมวลผลอะไรก็แล้วแต่นะจะต้องใช้ลักษณะรูปแบบนี้นะครับ ต่อมา อ่าสี่เหลี่ยมและขนานนะครับจะเป็นใช้สำหรับการรับข้อมูลและแสดงผลนะครับอันนี้ มันตกไปนะจริงๆจะใช้สำหรับรับข้อมูลนะครับรับข้อมูลทั่วๆไปนี่แหละนะครับแล้วก็ แสดงผลอ่าทั่วๆไปเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นแป้นพิมพ์เนี่ยมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวหนึ่งนะ ต่อมานะครับการแสดงผลเนี่ย ไอ้ตัวนี้จะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันก็ใช้อยู่นะก็จะเป็นเรื่องของ ความหมายก็คือเป็นการแสดงผลทางหน้าจอนะครับ คือถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยปกติก็คือใช้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทางหน้าจอเนี่ยเฉพาะหน้าจอเลยนะ ก็คือใช้นี้นะครับ และอันต่อมานะครับเป็นการตัดสินใจหรือการวางเงื่อนไขนะครับการใช้วนซ้ำก็ได้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปเบ้าแบบนี้นะครับ และอันสุดท้ายที่เราน่าจะใช้บ่อยที่สุดก็คือจุดเชื่อมนะครับจุดเชื่อม อ่าจุดเชื่อม ต่อของผังงานนะครับเป็นจุดวงกลมแบบนี้นะครับจุดต่อเชื่อมผังงานนะครับ อ่ารูปแบบของผังงานเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะครับที่แบบโครงสร้างวัตถุแล้วก็แบบจินตภาพนะครับ ส่วนโครงสร้างเนี่ยก็จะมี แบ่งออกไปได้สามโครงสร้างด้วยกันนะครับเป็นแบบ ลำดับขั้นนะครับแบบมีทางเลือกหรือเงื่อนไข อ่าแบบวนซ้ำทำซ้ำนะครับ อ่ะรูปแบบแรกนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับแบบลำดับขั้นนะครับ อ่าลำดับขั้นเนี่ยเป็นโครงสร้างที่นะครับมีลักษณะ นะการทำงานตามลำดับ นะครับก่อนหลังโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ของทิศทางเลยนะครับก็คือมันจะวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับสายตรงนะวิ่งทีเดียวตรงจบเลยนะครับเช่นอันนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเห็นไหมเริ่มต้นแล้วก็ต้องมีจบนะครับสองอันนี้จะต้องมีเสมอนะครับเริ่มต้นและจบนะครับ หลังจากนั้นตรงกลางก็คือเป็น อ่าเป็นกระบวนการที่เราจะทำงานต่างๆเนาะนะครับอันนี้เป็นการประมวลผลตื่นนอนนะประมวลผลว่าตื่นนอน ประมวลผลว่าอาบน้ำแต่งตัวนะครับแล้วก็ไปโรงเรียนประมวลผลทุกอย่างเลยตรงนี้นะครับประมวลผลหมดเลยตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วก็จบนะครับ อ่าลูกศรก็คือมันจะชี้ลงอย่างเดียวเลยนะครับชี้ลงทางตรงปึ๊บลงมาเลยอย่างนี้จะเรียกว่า โครงสร้างแบบลำดับขั้นนะครับ ต่อมาโครงสร้างแบบมีทางเลือกนะครับ หรือว่าการวางเงื่อนไขนะครับ โครงสร้างแบบนี้นะครับต้องมีการทดสอบโดยทิศทางจะให้เลือกมากกว่าหนึ่งทิศทางนะครับ อ่าเช่นโครงสร้างแบบ อ่า if then if then else นะครับ หรือโครงสร้างแบบ อ่า case นะครับ ที่มีทางเลือกหลายทิศทางนะครับ ถึงแม้จะมีเส้นทางในการเลือกหลายเส้นทางนะครับ อ่าแต่การเดินอ่าการเดินของข้อมูลเนี่ยนะครับมีอ่าก็จะมีโอกาสนะครับในการเดินเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นก็คือมันคือเราสามารถเลือกได้คือมันจะมีกี่ทิศทางแล้วแต่ที่มันให้มาเนี่ยจะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแต่เราก็ต้องเลือกได้แค่หนึ่งเส้นทางเท่านั้นนะครับอ่าเช่นแบบนี้นะครับอ่าเริ่มต้นใช่ไหมเริ่มต้นทดสอบนะทดสอบว่าอะไรครับ ตรวจผลการสอบนะครับ และคิดคะแนนที่สอบได้อ่าตัวนี้คือเงื่อนไขนะครับ คะแนนเนี่ยจะต้องอ่าน้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ ถ้าคะแนนน้อยกว่าห้าสิบเนี่ย ถ้าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงก็คือมาฝั่งนี้ จริงก็คือให้แสดงผลว่าเป็น เป็นอะไรครับไม่ผ่านใช่ไหมครับ ก็คือมันน้อยกว่าห้าสิบนะ แต่ถ้าบอกว่ามันมากกว่าห้าสิบเนี่ย ก็คือให้มันแสดงผลว่าสอบผ่านนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นจุดเชื่อมต่อ แล้วก็จบนะ ก็คือเราจะต้องเลือกมาทางนี้นะเลือกทางนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้อง อันนี้เลือกไม่ได้นะครับ เลือกมาว่ามันก็ไม่ผ่าน แต่ถ้าเราเลือกมาทางนี้ มันก็เป็นการสอบผ่านนะครับ มันคือเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เรามันจะมาถึงคำว่าจบตรงนี้นะ ต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะไปซ้ายไปขวานะ จะไปจริงหรือจะไปเท็จนะครับ โครงสร้างรูปแบบสุดท้ายนะครับ จะเป็นโครงสร้างของการวนซ้ำหรือการทำซ้ำก็ได้นะครับโครงสร้างแบบนี้นะครับ จะมีการตรวจสอบการทำงานของวงจรวนซ้ำนะครับ ซึ่งมีรูปแบบของการของการวนซ้ำนะครับ ที่แยกย่อยออกมานะการวนซ้ำเนี่ยโดยมีการกำหนดนะครับ การกำหนดรอบที่แน่นอนการวนซ้ำแบบนี้จะมีการกำหนดค่านะครับ เริ่มต้นแล้วเมื่อตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่าเป็นจริงก็จะวนใหม่นะหากเป็นเท็จนะครับ ก็จะออกมาจากวงจรหรือว่าคำว่า loop เนี่ยนะครับ loop ก็คือการวนซ้ำนะครับ เพื่อไปขั้นตอนอื่นต่อไปนะครับคำสั่งที่ใช้ในการวนซ้ำก็คือ for นะครับที่จริงจะมีคำว่าคำว่า while ด้วยนะจะมีคำสั่ง while ด้วยนะครับ แต่ถ้า for เนี่ยเราสามารถกำหนดรอบได้นะครับกำหนดรอบได้แน่นอน แต่ถ้าเป็น while เราจะกำหนดรอบไม่ได้ มันจะวนซ้ำไปตลอดกาลนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับอ่าเริ่มต้นใช่ไหมเริ่มต้นออกกำลังกายนะครับวิ่งรอบสนาม อ่าเขาบอกว่า ตอนเนี้ย ยังไม่เหนื่อยใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ ก็จะมานี่ ให้กลับไป วิ่งใหม่นะครับให้วิ่งใหม่ถ้าไม่ถ้าใช่นะก็คือไม่เหนื่อยเนี่ยไม่เหนื่อยก็กลับไปใหม่นะวนรอบต่อไป แต่ถ้าว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเหนื่อยแล้ว ก็ทำการกลับบ้านแล้วก็จบนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นตัววางเงื่อนไขเหมือนเดิมเลย แต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นทำไมครับเงื่อนไขในการวนซ้ำนะครับ อันนี้ไม่มีการกำหนดรอบ เพราะว่าเราต้อง อ่าดูว่าเหนื่อยหรือยังนะครับ เหนื่อยแล้วก็กลับบ้านนะครับ แต่ถ้ายังไม่เหนื่อยก็ขับรถต่อนะครับ ประมาณนั้น อ่าประเภทที่สองของโปรแกรมการเขียนโปรแกรมนะครับ เชิงวัตถุนะครับ หรือ โอ โอ บี อาร์ โอ บี โอ โอ พี นะครับ อ่าเป็นวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยอาศัยแนวคิดของ อ่าวัตถุชนิดหนึ่งนะครับ อ่ามีความสามารถในการปกป้องวัตอ่าปกป้องข้อมูลนะครับ และการ สืบทอดคุณลักษณะอ่าคุณสมบัตินะครับ ซึ่งทำให้แนวโน้มของ โอ โอ บี เนี่ย ได้รับการยอมรับนะครับ และพัฒนาใช้ในระบบต่างๆอ่ามากมาย เช่น ระบบปฏิบัติการนะครับ Windows เป็นต้นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการทำทำระบบต่างๆนะครับระบบระบบใหญ่ๆนะฮะ เนี่ย โอ โอ บี ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะก็ลองไปดูแล้วกัน อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ รูปแบบสุดท้ายคือการเขียนโปรแกรมแบบจินตภาพนะครับการเขียนโปรแกรมแบบนี้คือการพัฒนาโปรแกรมที่ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ย สามารถมองเห็นผลลัพธ์ ของงานเมื่อมีการ กระทำ อ่ากระทำการเขียนโปรแกรมนะครับตั้งแต่ขณะที่ พัฒนาโปรแกรมโดยไม่จำเป็นต้องรอให้การพัฒนาเสร็จสมบูรณ์นะครับ โดยตัวแปรเนี่ยตัวแปรภาษานะครับ อ่าได้เตรียมสิ่งแวดล้อมในการทำอ่าในการทำงานไว้แล้วนะครับ หรือว่า developer นะครับ อ่าและเครื่องมือหรือชิ้นส่วน ที่ผู้พัฒนาเนี่ยต้องใช้ในการสร้างงาน ไว้ให้สามารถได้ใช้งานได้ครับ ก็คือเช่นตัวนี้แหละโปรแกรม Scratch นะครับเนี่ยแหละโปรแกรม Scratch ตัวเนี้ย ก็เป็นการเขียนจินตภาพเพราะว่าเราสามารถเห็นผลลัพธ์ได้เลยใช่ไหมครับถ้าเรากด อ่าปุ่มเขียวเนาะครับ อ่าการเขียนเนี่ยนะครับการเขียนโปรแกรมจินตภาพนะครับ หรือว่า บางครั้งเรียกว่าวิชา อ่าไม่ใช่วิชา เออ visual นะครับ visual วิชาเฉย visual นะซึ่งสอดคล้องกับ ชื่อ อ่าคือเสมือนจริงโดยที่โปรแกรมแบบจินตภาพเนี่ย นี้มีหลักการเขียนโปรแกรม แบบเชิงวัตถุนะครับ อยู่ด้วยนะ อ่าประเภทของโครงงานไอ้โครงงานขอโทษ เสียงคนนี้คนนี้คุณจะผิดไปหน่อยไม่เป็นไร ประเภทของผังงานนะครับ จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ เป็นแบบระบบและก็แบบโปรแกรมนะครับ แบบระบบเนี่ยก็คือเป็นผังงานที่แสดงขั้นตอนนะครับ แสดงขั้นตอนการทำงานในระบบ อ่าอย่างกว้างๆนะครับ แต่ไม่ได้เจาะลงไปในระบบ งานย่อยนะก็คือแบบคือกว้างๆให้เห็นรูปแบบทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ อ่า งานโปรแกรมนะครับ ก็คือเป็นผังงานที่ใช่ไหมครับ แสดงถึงขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรมนะครับ ตั้งแต่รับข้อมูลคำนวณ จนถึงแสดงผลลัพธ์นะครับ ก็คืออันนี้จะละเอียดละเอียดมากนะครับ คือมันทำแค่โปรแกรมโปรแกรมเดียวนะมันก็ค่อนข้างละเอียด อ่า อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ อ่ะโอเค อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน ต่อมานะครับประโยชน์ของ การเขียนผังผังงานนะครับ ประโยชน์ของการเขียนผังงานก็จะมีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่ง ทำให้เข้าใจง่ายนะครับ และแยกแยะปัญหาได้ง่ายนะครับสองคือแสดงลำดับการทำงานได้ชัดเจนนะครับ สามคือหาข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับสี่ทำความเข้าใจ โปรแกรมได้ง่ายนะครับ และห้าคือไม่ขึ้นกับภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะใช้สัญลักษณ์แทนภาษานั่นเองนะครับ คือฝรั่งว่าอ่านของเราก็ก็เข้าใจได้เหมือนกันนะครับ อ่ะวิธีการเขียนผังงานที่ดีนะครับ ก็คือหนึ่งใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดไว้นะครับ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้แหละ อ่า อ่าต่อมาก็คือใช้ลูกศรนะครับแสดงทิศทางในการไหลของข้อมูลนะครับ จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับ อ่าคำอธิบายในการอ่าในภาพเนี่ยควรสั้นกระทัดรัดและเข้าใจง่าย อ่าต่อมาครับต้องต้องอ่าแผนภาพเนี่ยต้องมีลูกศรนะครับ แสดงทิศทางการเข้าออกนะครับ อ่าไม่ควรโยงเส้นนะเชื่อมผังงานเนี่ยที่อยู่ไกลมากๆนะครับ ควรใช้สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อแทนนะ อ่ะผังงานควรมีการทดสอบความถูกต้องของ การทำงานนะครับ ก่อนนำไปเขียนโปรแกรมนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผังงานในชีวิตประจำวันนะครับ ผมก็ได้ทำการใช่ไหมครับ อ่าถามว่าเริ่มต้นใช่ไหมครับเริ่มต้น ตื่นนอนครับ อาจจะพูดว่า ตั้งว่าเป็นอะไรนะ การวนซ้ำนะครับว่าเช้ายัง ถ้าใช่เช้าแล้วเช้าแล้วใช่ก็ให้ทำการลุกจากที่นอนแต่ถ้าว่ายังไม่เช้า อ่าไม่ใช่ใช่ไหมไม่ ก็ทำการวนซ้ำไปเรื่อยๆอ่าก็คือกลับไปนอนนั่นแหละนะครับวนซ้ำไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยจนเช้าเช้าเสร็จมันก็จะมาที่ ลุกจากที่นอน ครับ อ่ะตรงนี้มันก็เลยสงสัยมันคือรูปอะไร ตรงเนี้ยมันคือ จุดเชื่อมต่อกัน แต่อันนี้อยู่ จุดเชื่อมต่อเป็น ระหว่างหน้านะครับ แล้วเราอยู่หน้าหนึ่ง หน้าสองจะต้องมีสัญลักษณ์อันนี้เหมือนกันอยู่ข้างบนสุดนะครับและตามด้วยเลขหน้าครับ โอเคเนาะ หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่า อ่าเห็นไหมมันมีเลขหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้คือหน้าสอง อ่ะก็ทำการอาบน้ำแต่งตัวนะครับออกจากบ้านแล้วก็เดินทาง ถามว่าเดินทางเนี่ยจะจะได้แบบไหนนะครับเดินกับนั่งรถนะครับก็ควรลงนั่งรถอยู่แล้วแหละนะครับ อ่าแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อไม่มีอะไรนะครับเป็นหน้าที่สอง หน้าสองก็จะเชื่อมกับหน้าที่สามตรงนี้นะครับสุดท้ายคือไปถึงโรงเรียนครับก็จบ โอเค แป๊บหนึ่งครับ แต่ตอนนี้มันก็คือเป็น อ่าไม่วงจรสิเป็นผังงานนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นการกำหนดค่านะครับ H กับ M นะเป็นช่วงของนาทีไว้ แล้วเราก็ตั้ง อันนี้คือเป็นจุดที่ไว้สำหรับตั้งตั้งเวลานะ สิบหกจุดสามศูนย์ ครับ ถ้าตัวนี้ถูกต้องแล้ว ทั้ง สิบหก แล้วก็ สามสิบ เนี่ย มันก็จะไปทำการปลุก มันจะดังขึ้นเสียงจะดังขึ้นนะครับ ถามว่าทำการแสดงเวลานะครับ แล้วก็ มีเสียงดนตรีแล้วก็จบการทำงานครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นวงจร อ่ะคิดไว้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาต่อเรื่องของระดับของภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ อ่ะวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับในครั้งหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ